เอาสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ เออมันเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องมันเป็นแบบนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ดึกดึกดึกพี่น้อง เอฟ ซี ดึกนะ โอ้ท่านก็น่ารักมากนะ ผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ เกณฑ์ เกณฑ์พนักงาน ท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายด้วยครับ เกณฑ์พนักงานเนี่ยนะ ลงมาหาช่วยกัน เป็นสิบคนเลย หาปืนหา ใบเสร็จ แต่ก็ท่านก็ให้ลูกน้องเช็คอยู่ในหน้าคอมเลย ท่านบอกว่านั่งเฝ้าเลยอยู่หน้าคอมเลย ท่านบอกให้อะไรบอกให้นั่งเฝ้าลูกน้องท่านอยู่หน้าคอมเลยดูที่หน้าคอมเลย เรื่องนี้มัน อ่ามันมีลับลมคมในอยู่มันมีพิรุธอยู่เรื่องนี้ เดี๋ยวผมหาเอง อ่าเดี๋ยวผมหาเอง แล้วมึงออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละครับความจริงมันออกมาแล้วทีนี้ อ่า มึงเป็นถึงอะไรมึงถึงทำตัวเหี้ยแบบนี้ แต่มึงผิดมึงไม่ยอมรับผิด นะครับ แต่มึงผิดมึงไม่ยอมรับผิด ทนวยที่เขาจบใหม่เขายังรู้เลยว่าจะทำยังไงยังไง แต่มึงมาพูดเหี้ยแบบนี้มาพูดส้นตีนแบบนี้ นะ นะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นะครับ แต่การทำแบบซุยๆแบบนี้ทำแบบลวกๆแบบนี้ มึงยังจะสะเอะไปทำคดีให้กับใครดารา ยังให้เขาจ้างมึงโอ้มึงภาวนา โอ้ยกระจอกยังมึงเขาจะไปจ้างมึง มึงยังจะไปฝันอยู่เหรอเดี๋ยวนี้ฮะ ไปขอยกมือภาวนาโอ้ขอให้ดาราคนนี้นะครับจ้างผมนะครับนะโอ้เพียงบลึกกึกกึยบลึกกึกกึยเออพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเขาจ้างเพิ่นมันจะไปจ้างกระจอกแบบนี้ เขาจ้างระดับมืออาชีพเขาโอ้ยเขาไม่จ้างเราแบบนี้ จะไปยกมือองค์เพียงบลึกกึกกึยบลึกกึกกึยให้จ้างผมจ้างผมมันไม่ใช่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าคุณชาวบ้าน ขอทำงานอ่าขอ ฮะ ช่างค้าของานทำหน่อยฮะ งานอะไรพี่ชาวบ้าน <laughs> เออถ้าได้ทำคดีหมูได้เป็นสิบปีสิบปีไปแล้วครับ นะ อ่าอันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ความจริงมากระจ่างความจริงมันเปิดเผยแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวตั้งตัวตีคือใครคนที่ออกมาพูดคือใครครับ มันมันมันกี่กรรมกี่เวรนะครับลองนับดูแหละทีนี้ อ่า นะ นำข้อมูลนำข้อมูลในประเทศเข้าสู่ระบบความหมิ่นประมาทกี่ครั้งเลยทีนี้ เป็นยังไงล่ะครับคุกแน่นอน แล้วก็หัวหน้าพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นพยาน นะพร้อมที่จะขึ้นโทรมาเลยครับผมพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นพยานให้เลยผมจะไปพูดเลยเรื่องนี้ อ่าพี่โรจน์สวัสดีครับ <coughs> ผมพร้อมขึ้นจะไปพูดเลยเรื่องนี้ ผมก็ต้องการ ความโปร่งใสเหมือนกันแหละ อ่านะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> นี่แหละครับนะ ตอนนี้ก็ดิ้นกันเยอะนะครับดิ้นกันเยอะตอนนี้นะ อีกคนก็อะไรครับ ส่งหนังสือไปหาท่านอธิบดีแล้ว ปลัด กระทรวงอีกทีนี้ สามหน่วย ตอนนี้หนังสือก็ไปถึงเมื่อวานนี้ได้โทรหาแล้ว นะ ถึงไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า ถึง หน่วยอะไรนะ
ถึงกองวินัย
อ่าถึงกองวินัยแล้วเมื่อวานนี้ได้โทรถามแล้ว ก็ได้โทรถามนะให้ทนายโทรถามว่า
หมายถึง
อืม
หนังสืออ่ะถึงอธิบดีถึงนี่แหละเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่าหนังสือได้ถึงอธิบดี
แล้วเขาสั่งการลงมาที่กองวินัยแล้วทั้งทั้งสามหน่วย
เออ ครับ หนังสือได้ถึงท่านอธิบดีแล้ว ท่านอธิบดีก็สั่งการลงมาอะไรถึงกองวินัยแล้วครับตอนนี้ ถึงกองวินัยแล้วครับตอนนี้โทรไปนะครับเมื่อวานนี้ท่านบอกเพิ่งเพิ่งเพิ่งถึงโต๊ะผมเมื่อวานนี้ อ่าถึงโต๊ะผมวันนี้ท่านบอกนะโทรไปเมื่อวานนี้นะ อ่ายังช้ากี่วันครับไม่เกินสามสิบวันครับถึงกองวินัยแล้วนะ ไม่เกินสามสิบวัน ไม่เกินสามสิบวันรู้เรื่องครับ แล้วจะได้รับบำนาญหรือเปล่าครับทีนี้ นี่แหละครับที่อะไรครับที่มันเกิดความอัปยศความอัปปีความจังไรนะครับบนผืนแผ่นดินไทยเกิดขึ้น เพราะมันมีคนเหี้ยแบบนี้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี
ขั้นตอนต่อจากนี้คือตั้งคณะกรรมการสอบภายในสามสิบวัน
เออ อ่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคืออะไรครับตั้งคณะกรรมการสอบขั้นตอนการขั้นตอนต่อไป
ตอนต่อไป
คือตั้งคณะกรรมการสอบ มันอะไรหนังสือถึงกองวินัยแล้ว
ภายใน
หรือจะหักเงินเดือนใช่ไหมหมอนิด อ่า หรือจะไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญก็เป็นได้หรือไล่ออก เอาล่ะครับพี่น้องเอ้ยซวยหมาล่ะครับกำเวรเลยที่นี่ อืม หรือเขาจะตัดเงินเดือนก็เป็นไปได้ ก็เลยดุลพินิจความผิดมากความผิดน้อย นะครับนะ อ่ามันเป็นแบบนี้ไงครับพี่น้องเอ๋ยนะครับนะ <laughs> ท่านในเมื่อท่านอธิบดีนะครับได้รับหนังสือปั๊บสั่งการมาที่กองวินัยเลยทีนี้ ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วครับทีนี้ เอ้า อย่างนั้นอย่างนี้คุณทำจริงไหมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าตายแล้วครับไปนี่ จำนนด้วยหลักฐานแล้วทีนี้ มึงจะเอาหัวมาลองเขียงแทนบัก ส้นตีนนี่แหละ เดี๋ยวก็จะได้เข้าคุกด้วยกันเลยครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ เดี๋ยวก็รอไปแถลงที่ศาลนะหำนะ <laughs> อ่าอย่าไปเถียงกันนะ เออโอ้ทนวยหอบหลักฐานไปให้ <laughs> จะพากันหอบหลักฐานเข้าคุกเลยทีนี้ <laughs> โอ้ยสะใจจังเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับนี่แหละเวรกรรมมีจริง กูบอกแล้วนะ มึงรอเข้าคุกก็แล้วกันนะทีนี้นะ เออนะครับจัดระเบียบเลยพวกนอกแถว นี่แหละเขาเรียกว่าคนนอกคอก อ่าพี่น้องระยองฮีสวัสดีครับ <laughs> พี่กุหลาบสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทุกคน กูบอกแล้วกูพูดแล้วนะเวรกรรมมันมีจริงครับเวรกรรมตามสนองแล้ว ท่านอะไรครับท่านหัวหน้าฝ่ายออกปากเลย ผมพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นพยานครับ ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันมีพิรุธ ท่านสั่งเลยเมื่อวานนี้ประกบหน้าคอมเลย ดูกับพนักงานไปด้วย แล้วท่านลงมาหาเอกสารใบเสร็จ ลงมาหาเองด้วยซ้ำที่มึงไปอ้าง ว่ามึงไปขอคัดอย่างนั้นอย่างนี้ มึงนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมอีกทีนี้มึงซวยกูบอกมึงเลย มึงซวยหมาเลยทีนี้ นะครับนะมึงซวยหมาเลยทีนี้ แล้วมึงออกมาพูดอย่างนั้นมึงออกมาพูดอย่างนี้ บันเทิงนะครับเตรียมเฮได้เลยครับ เห็นไหมครับหน้าเจือนแล้วครับตอนนี้ หน้าเจือนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ลูกน้องเป็นสิบครับใส่ชุดเหลืองเออเฮ้อเลยครับเมื่อวานนี้ ร้อนด้วยนะครับอยู่ด้านล่างร้อนด้วยนะท่านก็หาด้วยท่านไม่ได้สั่งเฉยๆทำเป็นตัวอย่างด้วย หัวหน้าทำลูกน้องจะไม่ทำได้ยังไง จะไปนั่งดูหัวหน้าได้ได้ไหมครับไม่ได้หัวหน้า พาทำ
อันนี้แอนขอพูดนะคะว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษแต่ท่าน
หาเอง เราไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษอะไร
ท่านมองเห็นแล้วว่ามันมันมีรับลมคมในมี
อ่าท่านมองเห็นแล้วว่ามันมีรับลมคมใน ท่านก็โอได้รับรู้เลยโอผมเข้าใจแล้วทีนี้ ผม